ตอนนี้มีถ่ายทำอยู่ค่ะของพอดีคำกำลังจะเปิดกล้องเดือนหน้าค่ะแล้วก็มี ของพี่ตัวซันยูเริ่มถ่ายแล้วแล้วก็มีของช่อง3เขายังอุบไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะเปิดกลางเดือนมีนาค่ะไม่ธรรมดามิ้งไม่ได้มีสัญญาอยู่แล้วตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่มันเล่นละครเลยตอนนี้ก็ไปเล่นช่อง3ก็เล่นละครเย็นของคุณแดงค่ะใช่ค่ะเล่นในทุกช่อง Exact ก็ไปเล่นมาแล้วออนไปแล้วอีสา ธรรมดาเนี่ยมิ้งไม่มีผู้จัดอยู่แล้วมิ้งรับงานเอง คือคนส่วนใหญ่ก็จะคิดว่า รับแต่ช่อง7อะไรอย่างเงี้ยแต่พอตอนนี้เริ่มหน้าเริ่มมาอยู่ช่อง3บ้างไปเล่น Exact บ้างคนก็เริ่มรู้ว่าเรารับทุกที่เคเบิลก็เล่นอะไรอย่างเงี้ยดิจิตอลก็เขาก็ติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีขึ้นนะว่าคือตอนนี้เหมือนคนเริ่มรู้ว่าเราเนี่ย เป็นฟรีแลนซ์นะเรารับได้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะธรรมดามิ้งดูแลเองแล้วก็รับงานเองอยู่แล้วแต่คนตอนแรกคิดว่าช่อง7ป้อนงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือก็ขึ้นอยู่กับว่าก็ช่อง7เห็นว่าสมควรก็ส่งงานมาด้วยแล้วก็รับที่อื่นก็ได้ด้วยที่จริงหนังก็ยังไม่มีติดต่อมาเพราะคนก็คิดว่าเราไม่รับเหมือนกันเพราะว่าพอมาเล่นหลายๆที่ก็เจอนักแสดงแตกต่างจากที่เราเคยเล่นด้วยเขาก็เลยแบบพี่มิ้งเล่นเปล่าเลยเขาก็ถามเพราะว่าเขาเล่นหนังอยู่อะไรอย่างเงี้ยเริ่มก็อาจจะมีคุยบ้างแต่ก็ยังไม่มีอะไรแน่นอนค่ะก็อายุปาเข้าไป36แล้วปีนี้3รอบพอดีก็ยังไม่มีแววแฟนก็ยังไม่มีอ่ะมันก็เหมือนมีมาเรื่อยๆแหละแต่มันก็มีปัญหาก็เลิกกันไปตอนนี้แม่ไม่ค่อยสบายด้วยเพราะตอนนี้เหมือนเวลาอยู่กับงานแล้วก็อยู่กับแม่ซะส่วนใหญ่คือก็เมื่อวานเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลก็ปลอดภัยค่ะตอนแรกเราคิดว่าโอ้ยทำบอลลูนหัวใจใบพัดมันคงเรื่องใหญ่เนอะแต่แล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ดูไม่อันตรายเลยค่ะเพราะว่าหมอเขาเก่งแล้วส่องเข้าไปตามเส้นเลือดแล้วก็แก้เลยคือมิ้งอยู่ด้วยตลอดอยู่แล้ว3วันที่อยู่โรงพยาบาลมามิ้งอยู่ด้วยตลอดนอนด้วยก็ทิ้งบ้านเลยอ่ะก็เริ่มชินนะเพราะว่าเราก็ทำงานแล้วแบบบางคนเขาก็ไม่รับกับการที่แบบเรามีภาระคือเราดูแม่ด้วยอะไรด้วยเราก็ไม่ใช่คนเดียวใช่ไหมเหมือนโตๆแล้วมันก็เริ่มคิดไกลว่าเขาต้องดูแลเราและแม่เราได้แบบมาคุยเล่นกิ๊กกิ๊กกักกันเหมือนแต่ก่อนมันก็แบบมันไม่ใช่อย่างนั้นเราดูแลเองดีกว่าเราดูแลตัวเองก็ดีกว่าคืออยากมีครอบครัวอยากมีพ่อแม่แต่ก่อนก็ห่วงแต่มาตอนนี้แม่รู้สึกเป็นห่วงว่าเหมือนแม่ยิ่งไม่สบายขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าแม่ไม่อยู่อ่ะเหลือเราคนเดียวใครจะดูแลเราแม่เริ่มเพิ่งจะมาคิดตอนนี้ช้าไปนิดนึงตอนนี้นะคะก็ยังมีถ่ายทำอยู่เดี๋ยวสัก 2-3 เดือนอาจจะได้เห็นกันอาจจะมีเรื่องเทวดาเพื่อนรักค่ะน่าจะฉายเร็วๆนี้สักเดือนหนึ่งละครตอนเย็นทางช่อง3ค่ะ